สวัสดีค่ะ มานั่งรอลูกชายเนาะก็มานั่งคุยกันนะคะ เด็กๆเสียงดังนิดนึงเนาะ วันนี้นะคะยายจ๋าก็มาย้อนนึกถึงชีวิตนะคะ คนเราถ้าไม่ได้อยู่ ตรงนั้นนะคะ ในความเจ็บปวดของการสูญเสียเรายังไม่รู้สึกหรอก เพราะคำพูดจากหลายๆคนนะคะ ที่กระทบกระทั่งเข้ามา จะเสียใจอะไรนักหนา จะร้องไห้อะไรนักหนา ผัวตายหาใหม่ ผัวทิ้งหาใหม่ ผัวไม่ดีหาใหม่ สิ่งเหล่านี้นะคะ วันนี้คุณทำได้ คุณพูดได้ เพราะยังไม่ได้เจอกับคุณนะคะ ควรเนาะ อย่านะคะ อย่าทำร้ายกันเลยด้วยคำพูดนะคะ บางคนพูดไม่คิด พูดให้รู้สึกเจ็บ รู้สึก แย่นะคะ กับความคิดของตัวเอง มันก็จริงป่ะ ชีวิตมันต้องสู้กันไปนะคะ โอเค ใช่ มันก็จริงเนาะ แต่หลายๆคนก็ต้องให้เวลานะคะ ให้เวลาที่จะต้อง ลุกขึ้นมาสู้ ให้เวลาเสียใจ ให้เวลา กว่าจะวางความรักดีๆ ที่เคยมีได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ พี่น้องจ๋า ยายจ๋าเข้าใจเลยเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ วันนี้ถึงเราจะเป็นเพื่อน ที่ใกล้ชิดติดกันนะคะ เราต้องมองอย่างเข้าใจว่าเขาเจ็บปวดขนาดไหนในความรู้สึกกับสิ่งที่เจอแล้วก็คำพูดของเพื่อนๆนะคะ หลายครั้งหลายคราวที่ยายจ๋าได้พูดคุยกับพี่ๆหลายๆคนที่เกิด ความสูญเสียนะคะ คนรักเสียสามีไม่ว่าเลิกลาหรือหย่าร้างนะคะ มันเจ็บปวด มันเข็ดกับความรัก มันเข็ดเนาะ ยิ่งถ้าทิ้งกันด้วยความเจ็บปวดที่ทะเลาะเบาะแว้งแล้วมีปัญหาเรื่องใหญ่เนี่ยมันเข็ดนะคะ แต่ชีวิตหลายๆคนก็ต้องสู้ต้องหาใหม่เพื่อที่จะตั้งหลัก เนาะ เพื่อจะหาคน support ตัวเรานะคะ เพื่อที่จะยืนหยัดอยู่ที่นี่ได้ หนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ ค่าใช้จ่ายเนาะ ค่าบ้านค่าช่องค่าเช่า บางคนผัวตายไม่มีสมบัติไว้ให้เลย ไม่มีบ้านไว้ให้ เมื่อก่อนโอเคสามีอยู่เราเช่าบ้านสามีเป็นคนจ่ายนะคะหลังจากสามีตายทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องรับผิดชอบเนี่ย กับสิ่งที่เราอยู่ทำงานนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวเหลือก็เก็บของเรามีสามีที่ช่วยเหลือใช้จ่ายที่นี่กินอยู่ที่นี่เนาะแต่ก่อนเราก็พอใจมีความสุขในแบบ ชีวิตที่เป็นนะคะแต่พอสามีไปแล้ว เราต้องมาจ่ายค่าบ้านจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเงินเดือนเราก็มีเท่าเดิมนี่การใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นอย่าลืมว่าการเช่าบ้านนี่เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะเป็นอะไรที่อยู่ยากเนาะในประเทศนอกเครดิตของเรานะคะเรามีงานโอเคเรามีเครดิตแต่ความรู้สึกเราแย่คือเราใช้จ่ายทั้งหมดเงินที่เคยมีเก็บ เนาะ กับเมื่อก่อนที่อยู่กับสามีที่ช่วยจ่ายเงินก้อนโตก็คือเกี่ยวกับบ้านนะคะ มันก็จะรู้สึกแย่และมีพลังแต่บอกเลยว่าทุกคนต้องลุกขึ้นสู้เพียงแค่ต้องเอาเวลานะคะต้องให้เวลามา ปอนเปอร์หัวใจให้เวลาคิดให้เวลาเลือกนะคะที่จะหาคนเข้ามา support เนาะชัวร์ๆนะคะคำเนี้ย คำว่าหาผัวใหม่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องหาคนมาดูแลหาคนมาช่วยใช้จ่ายเราก็อยากได้เงินที่เราเคยทำงานเคยเก็บเนาะเคยเอาไว้ให้ครอบครัวเราก็อยากได้สิ่งนั้นอยู่เหมือนเดิมนะคะเนาะนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่ยายจ๋าเจอคนที่สามีตายเนาะในเคสที่ยายจ๋าพูดคุยคนที่มีสามีตายโอเคยังมีเงินไว้ให้ยังมีบ้านให้อยู่ นะคะกับลูก ตรงเนี้ย การลำบากมันจะผิดกันอย่างน้อย สมบัติไม่มีมากมายนะคะอย่างน้อยมีบ้านมีเงินประกันหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังเหลือสิ่งที่เป็นของเรา แล้วทีนี้ย้อนคิดเราทำงานถ้าบ้านเราไม่ได้จ่ายค่าเช่า มันก็เป็นทุนที่ทำให้เงินเดือนเราเหลือนะคะเพราะว่าค่าเช่าบ้านที่นี่ขั้นต่ำยายจ๋าก็ว่าเกือบ 1,000 ยูโรแล้วเนาะคิดดูนะคะว่าเงินเดือนของผู้หญิงไทยอย่างเราเต็มที่อย่างยายจ๋าเนี่ย 1,800 นะคะ 1,800 เนาะ ถ้าเราจ่ายค่าบ้านเอง 700-800 ค่ากินค่ายาค่าน้ำค่าไฟคิดดูซิว่าเราจะเหลือขนาดไหนแล้วค่าส่งพ่อแม่ด้วยนะคะเนาะเรามาย้อนคิดย้อนพลังนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะเคสที่สามีมีบ้านให้เมียให้ลูกถือว่านั่นเป็นความโชคดีเราไม่ต้องเสียค่าเช่าบ้านนะคะแต่เคสที่สามีไม่มีอะไรเลย เนาะ ทุกอย่างค่าใช้จ่ายที่สามีเคยจ่ายเราต้องลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาจ่ายทุกอย่างเนี่ยมันจะทำให้เรา อ่อนล้าที่สุดนะคะแต่ว่ายายจ๋าก็เชื่อเลยนะคะว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะเป็นเครื่องวัดใจที่ทำให้เขาเข้มแข็งแล้วพี่ๆเขาก็ต้องลุกขึ้นมาสู้และเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองแน่นอนนะคะหลายๆคำแนะนำเนาะหลายๆการห่วงใยจากเพื่อนหรือว่าคำพูดแรงๆที่เพื่อที่จะให้ กระตุ้นให้ลุกให้ตื่นขึ้นมาสู้ให้ไหวนะคะอันนี้ก็มีทั้งดีและไม่ดีเนาะบางคำพูดมันอาจจะมีพลังนะคะบางคำพูดมันอาจจะทำให้เสียใจยิ่งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังคำพูดของเราด้วยนะคะพี่น้องจ๋าโอ้ยฝนตกลงแรงด้วยหนีแล้วนะคะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสู้ๆกันต่อไปเนาะท้อได้แต่อย่าถอยนะคะชีวิตมีไว้เพื่อสู้เราจะต้องอยู่เพื่อลูกเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เรารักกันต่อไปนะคะโอ้ยฝนตกฝนตก <laughs> ลงแรงด้วยแล้วจะไปหลบกันตรงไหนเนี่ย ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สุขภาพแข็งแรง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามยายจ๋าจากเบลเยียมเนาะ พาลูกมาเที่ยวนะ ในสวนใน park นะคะ ฝนตกแล้วหนีก่อนหนีก่อน <laughs> bye bye ค่ะป้าป้า bye bye
Sonntag.
ฝนตกฝนตก <laughs> ตกแรงด้วยนะคะพี่น้องจ๋า
Ja, sicher nicht.
<laughs> คุยไม่ทันจบก็มาหนีฝนในกระท่อมน้อยของเด็กเล่นนะคะ เห็นไหมดินฟ้าอากาศ แต่ก็บอกอยู่แล้วว่าวันนี้ฝนจะตกนะคะ อากาศอบๆเนาะ แสงแดดไม่มีแต่ร้อนนะคะ ร้อนมากวันนี้ 25 องศา มาเลยค่ะ ลม สายฝนเย็นๆ ชุ่มฉ่ำหนีเข้ากระท่อมเด็กนะคะ มักซิมว่าอิสมักซิม
Ja, wie man da aussieht.
โอเค มักซิมก็อยู่อีกที่หนึ่งนะคะ in the house ชีวิตเราเนาะดินฟ้าอากาศควบคุมไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องจ๋าเติมพลังเติมหัวใจตัวเองให้เข้มแข็ง ชีวิตเราต้องสู้ต่อไปนะคะ ไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปสิ่งสำคัญ เราไม่ใช่ตัวคนเดียว ลูกๆครอบครัว พี่น้องพ่อแม่ยังรอเราอยู่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสู้ๆกันไปค่ะ ตกแรงมากเลย <chuckles>